สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะคะ วันนี้จัด Isuzu D-Max นะคะ ตัว หนึ่งจุดเก้า Z X Series มาให้รับชมอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เนี่ยวิ่งไป หนึ่งแสนสี่พัน โลเท่านั้น กับราคาค่าตัว เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ออกห้างป้ายแดง เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ บอกเลยว่าประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ สามแสน เลยนะคะ รายละเอียดตัวรถเป็นไงพารับชมเลยนะคะสำหรับคันนี้กระจังด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นสีแดงนะคะ โลโก้สีแดงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะ Daytime Running Light เนี่ยมีให้แบบครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ครบ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ป้ายทะเบียนเนาะ ได้เลขนี้ไปเลยรันเป็นกรุงเทพให้นะคะ สติกเกอร์ X Series มีมาให้แบบนี้นะคะ สภาพสวย ล้อแม็กนะคะ สีเทาดำ รัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบสาม ขอบ สิบแปด นะคะ ดอกยางนี่บอกเลยว่าเหลือลึกๆ สภาพน้องๆป้ายแดงตัวล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะคะ ซุ้มล้อเดิมๆทั้งหมดแบบนี้นะคะ กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ แล้วก็บันไดด้านข้างเนี่ยติดตั้งมาให้แล้วจากศูนย์นะคะ คันนี้มือเปิดได้เป็น Smart Entry กุญแจ keyless นะคะ มาชมภายในกันสำหรับคันนี้ภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นตัว X Series เลยนะคะคันนี้แล้วก็เดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงเนาะคอนโซลนะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ นี่เดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงเป็นตัว X Series ของเขาเลยนะคะ สภาพภายในเนี่ยสวยกริบเลย สภาพน้องๆป้ายแดงนะคะคันนี้นี่มาดูตัวตะเข็บเป็นอากันนี่เรียงกันลึกๆสวยๆนะคะการันตีรถให้นะว่าโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อหรือว่ากอไม้อย่างแน่นอนนะคะคันนี้ พาชมนะคะ ตัวนงตัวน็อตนี่ต้องบอกเลยว่ามาเดิมทุกจุดนะนะคะ นี่เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัว เบาะตอนที่สองนี่เบาะตอนที่สองนะค่อนข้างกว้างเลยพลาสติกยังไม่แกะเลยนะพี่ๆนะตัวเบาะไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีฉีกขาดให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แอร์ตอนหลังเนี่ยมีให้นะคะ แบบนี้สภาพมาเดิมสวยกริบนะคะ เบาะหนังด้วยนะคะ สภาพสวยนี่ ดู body ตัวรถได้เลยนะคะสวยกริบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟท้ายเนาะได้เป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector นะคะ แบบนี้เลย ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ โลโก้เนี่ยมาเดิมทุกจุด Isuzu D-Max นะคะ แล้วก็มือเปิดเนี่ยจะได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้เนาะนี่ X Series นะคะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะคะ นี่พาชมตัว Max Liner นะ สภาพสวยไม่มีผ่านการบรรทุกหนักมาก่อนเลยนะคะ ใหม่กริบแบบนี้เลยนะ นี่สภาพกริบสภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ นี่พาชม อ่า เดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของด้านในกันนะคะ คันนี้เนาะ ระบบก็จะได้เป็น central lock เรียบร้อยนะคะ ระบบคันนี้ได้เป็น push start นะคะ push start แบบนี้เลยนะคะอ่าพวงมาลัยเนี่ย multifunction ด้วยนะคะคันนี้ มี cruise control นะคะสามารถสั่งการผ่านพวงมาลัยรับสายวางสายได้ครบเลยนะคะจอกลางเนี่ยได้สัมผัส touch screen ด้วยนะคะมาพร้อมกล้องถอยกะระยะนะคะแล้วก็เชื่อมต่อ Android Auto ได้นะคะแล้วก็ Bluetooth T-Link เนี่ยได้แบบครบเลยนะคะคันนี้ ได้เป็นแอร์ปรับ manual นะคะแล้วก็ Power Outlet ด้านล่างนะคะมีให้รูเสียบ ยู เอส บี มีให้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้สภาพสวยกริบนะคะโหมดลงที่ลาดชันโหมดกันล้อลื่นไถลมีที่วางแก้วมีบริเวณตรงนี้นะคะเบรกมือ manual นะคะคันนี้พาชม ตัวนงตัวน็อตนะคะสภาพสวยกริบแบบนี้เลยนะคะนี่สติกเกอร์ต่างๆความดันลมยางเนาะมีให้แบบครบๆนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ อาจจะรีวิวนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีไม่ค่อยเก่งเรื่องกระบะเนาะ พาชมห้องเครื่องนะคะนี่ตัวนงตัวน็อตเนาะฝากระโปรงรอยเม็ดอาร์ครอยเหรียญบาทต่างๆนี่คือเห็นชัดเจนนะคะแล้วก็แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะก็อยู่ในสภาพดีนะคะคันนี้พาชม ตัวนงตัวน็อตสวยกริบแบบนี้เลยไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยขันรอยไข แผ่นเพจเลขถังตรงรุ่นนะคะคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะคันหน้านี่คือไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุรอยแตกรอยหักรอยร้าวนะคะตัวห้องเครื่องสภาพใหม่กริบตามการใช้งานนะคะนี่หม้อนงหม้อน้ำอยู่ในสภาพดีนะคะตัวห้องเครื่องเนาะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มให้เห็นเลยภาษีพรบต่อให้ครบแล้วคันนี้ นะคะกรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนถ่ายของเหลวได้ของใหม่หมดนะคะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z X Series นะคะปี สองพันยี่สิบสอง ราคาค่าตัวนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ สามแสน บาทใครมองหาอยู่แนะนำนะคะซื้อมือสองคุ้มที่สุดเลยนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยนะคะฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้นะคะฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะหากใครสนใจอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ